ประกวดเขียนเรียงความเทิดพระคุณแม่ ยุคดิจิทัล เรื่อง น้ำใจมารดา กลั่นด้วยความเสน่หา แม่ คำนี้เป็นคำที่มหัศจรรย์มาก แม่ไม่ได้เพียงแต่ให้กำเนิดเราเท่านั้น แต่แม่เป็นผู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรา เป็นผู้ที่มีหลายบทบาทมากสำหรับผม ดังที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ แม่ผู้เป็นพยาบาล แม่เล่าว่าตลอดระยะเวลา7 เดือนที่ลูกอยู่ในท้องแม่ มีความกังวลว่าลูกจะเป็นอะไรไป เมื่อผมได้ออกมาลืมตาดูโลก ผมต้องอยู่ในตู้อบเด็ก เพราะได้คลอดก่อนกำหนด ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ในตู้อบ แม่กับพ่อได้มาเยี่ยมดูผมทุกๆวัน ทุกๆเวลา ไม่ว่าจะเป็นเช้า สาย บ่าย เย็น จนวันที่หมออนุญาตให้พาผมกลับบ้านได้ วันนั้นเป็นวันที่แม่ของผมมีความสุขมากๆที่จะได้เลี้ยงดูผม พอผมโตขึ้นมาเริ่มหัดเดินได้ ด้วยความดื้อซนตามวัย ก็มักจะสร้างรอยแผล แม่ก็จะบ่นว่าเล่นอะไรไม่ระมัดระวัง แต่มือของแม่นั้นก็ยังทำแผลให้ และดูแลยามเจ็บป่วย ไม่เคยห่างไปไหน แม่ผู้เป็นครู ไม้เรียวที่เหลาจากไม้ไผ่แม่นั้นเป็นเอกลักษณ์ที่สุด มันทำให้ผมจดจำสิ่งที่แม่อบรมสั่งสอนลูกว่าอย่าทำอะไรโดยไม่คิดอีก สอนให้รู้จักแก้ไขในสิ่งที่ผิด เป็นคนดีของสังคม แม่พร้อมที่จะบอกกล่าวแนะนำทุกเรื่องด้วยความรักและความห่วงใย เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข และที่สำคัญที่สุดคือสอนให้ผมรู้จักอดทนอดกลั้น รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาที่ประสบพบเจอเสมอๆ แม่ผู้เป็นนักแสดง แม่เป็นนักแสดงหญิงที่เก่งมากๆ แสดงให้เรารู้ว่าไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องประสบพบเจอปัญหา แต่พอนักแสดงหญิงคนนี้รับความลำบาก รับความเหนื่อยยากและความท้อไว้นี้เอง ปากของแม่บอกเพียงให้ลูกตั้งใจเรียน เป็นกำลังใจของแม่ และเป็นเด็กดีของแม่ก็พอ แค่นี้ก็ถือว่าช่วยให้แม่มีกำลังใจทำงานหาเงิน มาให้เราใช้อย่างมีความสุขก็พอแล้ว ผมก็ได้แอบแต่มองและให้กำลังใจโดยการทำสิ่งที่แม่ต้องการอยู่เสมอๆ แม่ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับลูก บุญคุณของแม่นี้มิอาจตอบแทนได้หมด น้ำตาลใส่น้ำผึ้งยังไม่หวานซึ้งเท่าน้ำนมมารดา จากเลือดในอกกลั่นด้วยความเสน่หา หล่อเลี้ยงลูกมาเจริญวัย ลูกคนนี้จะกตัญญูตอบแทนบุญคุณของแม่ ด้วยการนำคำสั่งสอน นำแบบอย่างที่ดีไปใช้ในชีวิตประจำวันร่วมกับคนอื่นๆในสังคม จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง และจะทำให้แม่ภูมิใจกับลูกคนนี้ตลอดไป กระผม นายกฤษฎา จันทมา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา จังหวัดชลบุรี